สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเด้อสุหมองและสุบอเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพและหักแพงทุกทั่วโลกเนาะ มันนี้ยินดีหับสมสองของน้องพาโศกพี่น้องยามแรง แม่ตาลงมาหน้าพี่น้องเอ้ยกับพ่อตากับน้องเนตรสามคนพากันตักมันขายพี่น้องเอ้ย พากันตักมันขายป้าดสาวแว่นตาดำอีกแล้ว
สวัสดีปะลุง ไม่ได้แต่บ่มีแมส
โอ้ เออ น้องเนตรเสียดายแต่บ่มีเม็ด
มันใส่กระใส่เข้าไปเลย
เออ
มันขี้ฝุ่น เวลาตักมันง่าย
เสียดายแต่บ่มีแมทมาว่ะ แมทใส่เบิด หากระตักมันขายพี่น้องได้หากระได้ หลายสอบเติบได้พี่น้องโผโผ พุ่น <laughs> ซาวปลายพี่น้องประมาณซาวปลายสอบ โหว่าสิได้เท่าใดแหละพี่น้องเอ้ย เฮาสิบ่ได้ไปขายเองพี่น้องเอ้ย ไปขายเองกะราคาส่ำเก่ากับเฮาอยู่เฮาขายอยู่บ้าน แล้วก็ตักมันขายพี่น้อง น้องเน็ตกับปะตะ กับแม่ตะสามคน โอ้โหว่าสิได้จักสอบและยังทันได้ตักแล้วพี่น้องสิประมาณซาวปลายเนี่ยแหละ น้องเน็ตซาวปลายเนาะ
ชอบเลยได้นะ ซื้อชอบ
ฮะ ซาวปลายได้อยู่แล้ว
สอง สี่หก แปดสี่สิบสอง สี่หก
โอ้พี่น้องเอ้ยยังถึงถึงกันอยู่ทางบ้านเหนือ บ่อนงานขึ้นบ้านใหม่พี่น้องยังถึงถึงกันเลย
สิบเจ็ดสอบ ต้องหกสอบ
ตัวนี้ยังบ่แห้งพี่น้องยังบ่แห้งตัวนี้ สิบเจ็ดบ่รวมเบิด ฮะ
สิบเจ็ดสอบ
สิบเจ็ดสอบหนึ่ง โย่สิบ่ฮอดเช้าได้เนี่ยขนาด
สิบแปด น่าจะประมาณสิบเก้า
อืม
สิบเก้าขีด
ก็ครึ่ง แล้วเลยพี่น้องตักแล้วเลยไปเบิ่งพ่อตาตึกแหกันพี่น้อง พ่อตาตึกปลาพี่น้อง ในน้องนี่แหละพี่น้องสิได้หรือบ่ได้มาลุ้นมาเบิ่งมาส้มน้ำกันเด้อพี่น้อง สุขุสุขคน น้ำมันอันมันขาดตอนนะได้พี่น้อง มาแต่ใช้เดี๋ยวนี้นะเจ๊ ฮะ ใส่กลับ โอ้ โอ้พากันมาแต่ใส่กลับไปซะ บ่มีแนวกินพี่น้องพอตาลงหนอง ตึกปลา เล่นน้ำ โอ้ โอ้ยเสียง เครื่องเสียงยังถึงถึงอยู่พี่น้องไอ้อยู่หัวบ้าน บ้านเหนือ ยังอ่ะนะ คือเพียงคอน่ะ <laughs> วางในบ่เลิกปานใดทางนี้ทางนี้น่ะเลิก ทางบุญน่ะย่านลงบ่ได้ทางบุญ
คันหูจักปานนั้นก็บ่ไล่ขึ้นให้ในตี
<laughs>
ไหลมุดลงไหลแล้ว รีบๆลงไหลขึ้นมา
สิมันหรือบ่มันแหละพี่น้อง มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง เห็นอยู่บ่กุ้ง แน่ โอ้ น้ำยังเพียงเอิก ปลาหยัง
ปลานิล
เออเอาเลยปลานิลน่ะ ไว้ใหญ่บ่ได้ได้ปลานิลน่ะ มัน เขาเจ้าว่ามันกินปลาเลี้ยง
กินสั่นให้มันเนี่ย
ปลานิลพี่น้องปลานิล โอ้ เออ มาปิ้งแรง
อันนั้นสิบ่เอามาปล่อยอีกแล้ว
จักแล้วปลานิลหน่อย เออขั้นนั่นก็บ่ต้องซื้อปลานี่ไปเอาปลานิลมาปล่อยหลายๆ ไปเอาปลานิลมาปล่อยเนาะ เพราะเห็นเพิ่นบ่ตาเห็นน้องปลานิลหลายหลายว่าซั่น ขอน้ำเพิ่นไว้เลย เพิ่นให้มาเอาว่าซั่นยามปล่อย แล้วก็เฮาก็ไปเอาแล้วเฮาก็บ่อยากซื้อปลา อันนี้ปล่อยเลยปลานิลก็แซ่บคือกันปลานิล ทางนี้มันเลิก กุ้งน่ะมาอยู่ข้างนี้ว่าซั่นพ่อตาว่า โอ้ยเบิดมือเท้าขำไปหน่อยเครื่องเสียงมันนะกันเลย โอ้ ตะหมวนน้องเขาเจ้าอยู่นะแม่ตาก็ไปแต่ว่าแม่ตามามันแม่ตายากเวียกไปหน่อย หลายเวียกมาแล้วก็ไปโมบุญ มาแต่โมบุญแล้วก็มาตักมัน มาซาวมันตอนแดดก็ ซาวมันขึ้นเมื่อแล้วก็มาตักมันต่อ โอ้เวียกหลายพี่น้องเอ้ยไปหมวนไปชื่นน้ำกระเจ้าบ่ได้ดอกแม่ตานี่ ยังมีภาระหลาย
บ่หลายปีนี้ก่อนสิเอาลงใหม่
แม่นปีนี้ ปีที่แล้วเนี่ยปีวังกี้เนี่ยเฮาบ่ได้ลงปลาเลี้ยงเฮาลงแต่ปีก่อน หลังจากงบเฮาเนาะ งบเฮาก็บ่หลายเนี่ย ยุบยังยุบยา ก็เลยบ่ได้มีเงินซื้อปลาลงซะปีที่แล้ว พ่อตาบ่กล้าลงแล้วตอนนี้ <laughs>
ละลอยเป็น
มันเลิกแห้งพี่น้องเลิกแห้งแทน
หอดหอดเลยกลาง
ยังถ่วมหัวยันมืออยู่บ่เฮ้ย
ขนาดน้ำขาดว่างยัง หัวยืนมือ
น่ะ ป้าบ่
นี่แต่กู
ป้าเบิ่งหาเบิ่งหา เบิ่งแน่เบิ่งแน่ กุ้งใหญ่บ่เอาขึ้นไปปิ้ง
ก็ถ้ากุ้งตรงไหนพี่งาม
เอ้ย
กุ้งเขากุ้งชื่อ
โอ้
กุ้งกุ้งชื่อ
โอ้ยกลัวอีก
กลัวแล้วกุ้งสือไปที่ไหน
ว้างาม โห
ไม่ปิ้งว่าเอา
มันสิไข่บ่จ้ะวะ
ข้าวไข่
กุ้ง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 
ป้า
กุ้งมังกร
มาเชียงงานนั่นนี่
ได้ลายนะ
ป้า
เออตัวล่างเออละลายอะไร
มันหนีบ
พี่น้องโอ้ กุ้งพี่น้องเอ้ย ปล่อยได้ปีหนึ่ง ปีที่สอง ที่สามไร คันมันมีโกนน่ะสิใหญ่อยู่ได้ เอาโกนลงมาใส่ให้มันบาด เอาโกนลงมาใส่ให้จักสี่หาโกน ก็ได้ให้กุ้งอยู่ ตึกนี่โอ้ย
มันอยู่เท่านี้
ที่กับพวกเขาเนาะมันบักเนาะ
บ้าแล้วขอเขาแล้ว
บักเขาขอคือลงเต้าเฉยแล้ว
ก็ได้ปลาตัวหนึ่งกับกุ้งสองตัว กุ้งกับบางไงพี่น้อง
กุ้งเขาโตโชว์กินกับอีก
หอยอิ่มและโส
ทั้งนี้เนี่ยมันบ่ได้ลึกปานใดได้ วางมันขาดนั่นพอมาได้พอดีเพียงหน้าผาก ทั้งพุ่นน่ะ มุดมุดงมมุดเอาตีนเคลียร์แห้ง
โอ้ ทางคุณมันเลิกกว่าเนาะ
บ่ได้แล้วเอาไม้มาหากิ้วเอาบาด
<laughs>
เอากอมา
เดี๋ยวเป็นลม
ใส่กุ้งนะ
เดี๋ยวผมเดียว
เดี๋ยวคือพอบวชนะ
มันอยู่ทางนั้นบ่บ่วะ
เที่ยวลงอย่างเงี้ย เราหมดเอา ได้มีแต่คอน
มีคนไปต้น
โอ้ยเกือบ
<laughs>
ปลาจีนโตห้าวช่างมันไปอยู่ในไผ
แม่น ป้ายังเอาขึ้นมาน่ะ
พ่อฮะ
ป้ายังเอาขึ้นมา
มันจันตัวใหญ่ตัวสติ
แม่น นั่นจันเมื่อน่ะอันซ้ำซ้ำมีดเอาขึ้นมือนั่นแหละ
ไป
ทำพี่แข็ง
อันนี้อันนี้นี่
บ่พายบ่
ไปรุ่น
อืม
ตอนนั้นจ้าหยิบตัวจะเอาแบบขึ้นมา
อืม
มันนึกว่าปลาจีน
บ่นั่นจันตัวหนึ่งจีนสอง จีนสาม
ทำไงไปเห็นแต่ปลาจีน
จีนสองนวลจันทร์สองมือนะหักนวลจันทร์ตัวน้อยตัวหนึ่ง ปลายังงมงม ฮะ ปลาจีนใหญ่ งมงม
เอาบ่
เอา เอาบ่ว่าซั่น สั่งพ่อต้างมหมดเดี๋ยวนั้น อันตัวใหญ่แล้ว
แล้วนะจนมาพับตา
<laughs> หาเบิ่งวะ เด็กๆนางเบิ่งจนบ่ผับตาพี่น้องเอ้ย โอ้ เด็กๆสามคนเพิ่นนางเบิ่ง จนบ่ผับตารอลุ้นได้บ่แม่นหยังได้นั่น รอลุ้นว่ามันสิใหญ่ส่ำใด
หัวทำกับพัด หัวทำทำหัวถึงหัวหุ่น ทำมือ ไม่ได้หัว กินแต่หัว
อืมพ่อต้าหมุดแล้ว หมุดเอาแฮหรือหมุดหยังเนี่ยนี่
ตัวเดียวพอนะ
นั่นตัวเดียวกับพ่อจ้ะเอาเบิ่งพี่น้อง ปลาตัว ปลาตาปั๊ม ไอ้ทั้งกุ้งทั้งปลา ปลาจีน
แดง
<laughs>
นับยังไง
ปลาจีนเลย พ่อตาอุ้มเลย โอ้ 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 จีนจนร้อนป้า ได้บ่จักสองโลเนาะ
บ่สามข้อมึงแรมสับ
อือ
มึงแรมให้ใหญ่กว่านี้
อ้าวหมักแหลมมันน้องจะปีแล้ว
น้องแรมใหญ่กว่านี้บ่ โอ้ยน้องดุดก่อนเฮา
ป้าตัวหนึ่งป้าหนึ่งว่ะ
ปลาขาวมัน
ทางกุ้งทางปลา ตัวเดียวพอเลยว่าจ้ะ พอกินเลย ลาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยซาวมันอีกก่อนพี่น้องถ้าพ่อค้าเพิ่นมาซื้อมัน สบายดีสุขุสุขคนเด้อผากเบิ่งผากส้มได้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพาโชคได้เด้อสบายดี